คลิปนี้มาดู สี่ วี สี่ กันบ้าง <laughs> นะมาดู สี่ วี สี่ รอบแรกสันดานเดิมไม่ซื้อปืน
เอาตัวกล้ามา เอาตัวกล้ามาต่อย
หมัดล้วนๆหมัดล้วนๆหมัดดุน
เอาตัวกล้ามาต่อยแทน
ๆนั่งไม่ต้องซื้อปืนนักเลงพอ ไปไหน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 
มัน
มันอยู่ไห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 น
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวทุกคนปุ๊บมันไม่ขึ้นมา ไม่ขึ้นมา แปลกละซุ่มแน่นั่นนั่นบนบ้านบน
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฮะ ข้างล่างเหรอ
นี่นี่อยู่นี่ จะตายเลย
ล้มคู่ อ่าล้มคู่ทางนี้ทางนี้
ใช้หมัดล้วนๆค่ะ
หมัดล้วนๆครับงานนี้
เดี๋ยวดู เอ้า ตัวโคโน่ เออ ช่วยด้วย มันอยู่ข้างบน เขาไปต่อย นี่ นี่ฆ่าสามคนเลย ได้ปืนจากศพเขา
เหมือนกันครับ
อุ้ยซื้อปืนลูกซองได้
<laughs>
มีวุฒแพ็กด้วย
เอาอะไรดีเอาอะไรดีรอบนี้เอาอะไรดี
ขอลูกซอง
เอเคของโปรดเลยไหม
ฉันจะลูกซอง
ลูกซองตัวไหน
เอ็มหนึ่งแปดเจ็ด
เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด โอ้สัตว์ตัวนั้นเลยเหรอเสียดาย ขอเป็น เอ็ม พี ไฟว์ พอ
เพื่อนซื้อลูกซองได้ด้วย
ปากก็ซื้อได้ เก้าเก้าเก้าสวยแล้ว
มันฆ่าไปสามคนเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ได้ฆ่าไปสามคนเลย
ข้างบนข้างบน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 
เห็นแล้ว อุ้ย ก็ตายมั้ย เดี๋ยวขึ้นไป ลงบีบเดี๋ยวมันก็ลงมาเอง ลงมาแล้วลงมาแล้ว เดินมันทางไหนน่ะดูด้วยนะ เดี๋ยวซ้ำศพเขา บอกเล่น
อืม อยู่บนบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
บ้านไหนวะ
บ้านข้างๆบ้านข้างๆลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยว
เน็ตปิงมิน่าล่ะเก้าเก้าเก้ามันขยับไม่ได้นู่นนู่นอยู่บ้านนู้นอยู่บ้านนู้น
ไว้ตรงเสาตรงเสาตรงเสา
นั่นแหละมันมาแล้ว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 
วิ่ง
โอ้โหไม่ทัน มาแล้วมันขึ้นมาชุบขึ้นแล้วยิงยิงนั่นแหละ
ชุบชุบได้ไหม
อือฮึ
เข้ามาหลบก่อนเข้ามาหลบก่อนเข้ามาหลบก่อน เดี๋ยวตายอีกไม่ยาแล้ว
อ้าว
บอกแล้ว
เอายาไปเลยเอายาไปเอายาไปปั๊มยาไปเอายาไป ไม่เป็นไรซะ
ไม่ต้องแล้วชนะแล้วไม่ต้องแล้ว
เยี่ยม เออ
คนมันเก่ง
เหนื่อย <laughs> เหนื่อย
ทำไมให้ลูกแบกอย่างนี้ล่ะ
อื
เอาปืนนะ มีปืนชาร์จสองกระบอกเลย
ม ไหนเอาอะไรมา โอเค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 
แค่ส่วนนี้แค่นี้
เพื่อนอยากได้อะไรนะ
ซื้อให้ไปเยอะ
โอเค
เก็บไว้สี่ร้อยบาท ไว้รอบหน้า
อะไรเบอร์สามบอกนั่งพักคืออะไร อะไร ไม่เป็นสักอย่างเลย
เบอร์สองชื่อนั่งพับ
อ๋อเขาชื่อนั่งพัก
ใช่แต่เขาขอปืน
ขอใช่ไหมอ๋อ
เด็กก็เลยซื้อให้
อ๋อแต่มีเครื่องหมายถูกแบบนั้นซื้อให้
ใช่แต่สี่ร้อยบาทแล้ว
อืม
หรือว่าไง ตกใจ เพื่อนยังเล่น เก็บไปหนึ่ง ดาวหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ลง
อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนว่าจะเข้าไปช่วยเพื่อน
ไม่รู้แล้ว
ไม่
ตัวแบกครับ
ไม่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เพื่อนตายแล้ว
Double kill. Triple kill.
ตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนนั่น อุ้ยตาข้างหลังเปิดโคโน่ได้ไหม เออเออ เออเออนั่นแหละ ข้างล่าง
ยาหมดแล้ว ยาหมดแล้วยาหมดแล้ว
ไปเก็บที่ศพนู่นไป เดี๋ยวดูให้ เอ้า
ไหนอะ
ข้างหลัง
Double kill.
ไม่น่าประมาทเลย รบกวนด้วย แต่ลูกจัดการมัน เยี่ยมลูกสาวคนเล็กครับ <laughs> สุดยอด
ตัวแบกล้วนๆ ชีวิตสีแรงด้วยนะ
คลิปนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยจริงเลยฮะ <laughs> ต้องให้ลูกสาวมาคอยแบก อาก้าแล้วกันรอบนี้ โอเคเรียกอาก้า ลุงก็เรียกไม่ค่อยถูกแบบนี้คนแก่ ซื้ออะไรดีโอเคซื้อของแล้วไปลุยกันต่อ
อุ้ยฆ่าไปสิบ ฆ่าไปสิบเอ็ดคนเลย
สิบเอ็ดคน
โอ้โห ชมตัวเอง มันก็จริง
ก็จริงนะ
ข้าวตัว
มันอยู่บ้านแนวหลังนู้น
ไปแล้วครับ
อย่างนี้ต้องซัดแอลต่างแอล
ใช่เหรอ ไม่ใช่อยู่บนบ้านแล้วหลังคาบ้านเขียว หลังคาบ้านเขียว
มาแล้ว
วิ่ง วิ่ง หาย ปิดเสียงน้องใช่
ลูกคนเล็กตื่นพอดี จ๋า จ๋าหรอ โอ้ยลูกตื่นไม่มีสมาธิเลย ไป อาติโดติโด โดนติโด ติโด ติโด ไม่จบคลิปครับลูกตื่นคลิปนี้ อ่ะเล่นต่อเล่นต่อพี่โปเล่นต่อ
ปัญญา
หลับต่อหรือเปล่านี้
กำลังคลาน มีไหมค่ะ
ให้เขาหน่อย
อะไรอะไรอะไร
ไม่เอา
ล็อกเดียวซะไม่เป็นไร ลบไป ครับ